สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉัน จุธามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ แถลงข่าวกิจกรรมชวนเดินวิ่งปล่อยปูกินลมชมทะเลแอทเขาตะเกียบค่ะ วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 เวลา 16:30 น.ที่ชั้น 3 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ได้มีการแถลงข่าวกิจกรรมชวนเดินวิ่งปล่อยปูกินลมชมทะเลแอทเขาตะเกียบ 2024 โดยนายสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มอบหมายนายองครักษ์ทองนิรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานงานแถลงข่าว มีนางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำกล่าวต้อนรับ และรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำร่วมแถลงข่าว โดยมีนายวชิระหัสดีพงษ์อัยการจังหวัดหัวหิน นายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพงษ์วลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน นายสราวุธลิ้มอรุณรักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วน รวมทั้งผู้สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ และสื่อมวลชนจากสำนักต่างๆ มาร่วมงาน กิจกรรมชวนเดินวิ่งปล่อยปูกินลมชมทะเลแอทเขาตะเกียบ 2024 จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิการะยะทางเดินวิ่ง 5.7 กิโลเมตร เริ่มต้นจากศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ลงชายหาดหัวหินไปยังเขาตะเกียบซอย 1 เพื่อร่วมกิจกรรมปล่อยลูกปูม้าและสัตว์น้ำต่างๆ คืนสู่ทะเล หากนักวิ่งยังมีแรงเหลือสามารถวิ่งกลับเส้นทางเดิมกลับมายังศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจ แต่หากหมดพลังแล้วสามารถใช้บริการรถรับส่งกลับมายังจุดเริ่มต้นได้เช่นเดียวกัน และปิดท้ายด้วยการร่วมสนุกกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังเจสเซตเตอร์ พร้อมลุ้นรับรางวัลพิเศษ ส่วนวันที่ 8 กันยายน 2567 นักวิ่งสามารถท่องเที่ยวในหัวหินได้ตามอัธยาศัย ส่วนการสมัครร่วมกิจกรรมนั้นมีค่าใช้จ่ายราคา 399 บาท จะได้รับเสื้อกระเป๋าเป้ wristband พร้อมร่วมกิจกรรมปล่อยลูกปูและสัตว์น้ำ รับสิทธิ์ร่วมงานคอนเสิร์ตฟรี และหมายเลขของ wristband สามารถลุ้นรับรางวัลพิเศษได้ในงาน นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวที่สมัครร่วมกิจกรรม ยังสามารถจองสิทธิ์ห้องพักราคาพิเศษ 1 คืน 2 คน ราคา 789 บาท รับสิทธิ์เข้าพักในโรงแรมของสมาชิกสมาคม และรับ gift voucher แทนเงินสด 200 บาทต่อ 1 ห้อง จำกัดสิทธิ์ 150 ห้องเท่านั้น เพื่อนำไปใช้จ่ายแทนเงินสดได้ที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินอีกด้วย เปิดโครงการค่ายครอบครัวอบอุ่นสายใยรักครอบครัวค่ะ วันที่ 10 สิงหาคม 2567 ที่ Eco Cozy Beach Front Resort อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ดร.ยุทธพล อังกินันท์ ที่ปรึกษาในคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดโครงการค่ายครอบครัวอบอุ่นสายใยรักครอบครัว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จัดโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในครอบครัวได้มีปฏิสัมพันธ์ มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ก่อให้เกิดความรัก ความเข้าใจต่อกันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเป็นการลดช่องว่างระหว่างวัยของคนในครอบครัว ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวแนบแน่น รักใคร่กลมเกลียว ผูกพันเพิ่มสายใยรักที่ดีต่อกันภายในครอบครัวมากยิ่งขึ้น โดยกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ครอบครัวศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ครอบครัวอุปถัมภ์ ครอบครัวเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และครอบครัวของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และครอบครัวของเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจำนวน 120 คน วัดอิติสุขโตเปิดโครงการปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนาเจริญปัญญาค่ะ เวลา 9:30 น.วันที่ 10 สิงหาคม 2567 ศาลาหลวงปู่ขาววัดเขาอิติสุขโต อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระครูสุนทรคีรีวงศ์เจ้าอาวาสวัดเขาอิติสุขโต และคณะสงฆ์จัดทำโครงการปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนา เจริญปัญญา เจริญสุข เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ได้รับเกียรติจากนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนกล่าวเปิดโครงการ มีคณะแม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรมเข้าร่วมโครงการกว่า 50 คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ตามที่ประชุมมหาเถรสมาคม มีมติเห็นชอบให้วัดทุกแห่งที่มีความพร้อม จัดโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมสถาบันศาสนาให้เป็นไปตามกลไกในการสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชน ตามคำแถลงนโยบายของรัฐบาล และเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติเจริญจิตตภาวนาตามหลักพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน รวมถึงการทำงานได้ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการดีที่พุทธศาสนิกชนจะได้แสดงความจงรักภักดี ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์และนำการเจริญจิตตภาวนาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ เทศบาลเมืองชะอำจัดแสดงโชว์โดรนบินแปลตัวอักษรเฉลิมพระเกียรติค่ะ วันที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ที่จุดชมวิวชายหาดชะอำ นายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ พร้อมด้วยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ นำโดรนจากสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับจำนวน 500 ตัวมูลค่า 25 ล้านบาท มาทำการแสดงขึ้นบินแปลอักษรโชว์ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ชม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 โดยมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้าร่วมชมการแสดงอย่างคึกคัก โดยโดรนได้แสดงแปลตัวอักษรเป็นรูปจุดเช็คอินเพชรบุรี เขาวังเพชรบุรี ต้นตาลคู่สัญลักษณ์เมืองเพชรบุรี ขนมหม้อแกงเมืองเพชร พระรามราชนิเวศวังบ้านปืน พระพุทธรูปเมืองเพชรบุรี ตาสัญลักษณ์เทศบาลเมืองชะอำ ปลาหมึก ปลาโลมา ปลาวาฬบูด้า และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นต้น สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก สำหรับการแสดงโดรนดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 สิงหาคม ณ จุดชมวิวชายหาดชะอำ รอบแรก 19:30 น.และ 20:30 น.ทุกค่ำคืน
กราบเรียนเชิญนะครับยังมีเวลาครับ วันที่ 10 11 12 ท่านใดที่ทราบข่าวนะครับจากทางสื่อ ที่ออกไปในวันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับก็ยังมีเวลาไม่ว่าจะเป็นรอบ 1 ทุ่มครึ่งก็ได้รอบ 2 ทุ่มครึ่งก็ได้นะครับแล้วก็มาชม อันสวยงามผมคิดว่าเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากเพราะว่าโดรนทั้งหมดเนี่ยที่มาในวันนี้เป็นโดรนที่500ลำด้วยกันพูดง่ายๆการลงทุนในการสร้างโดรนเนี่ยที่ผมได้คุยกับทางอาจารย์เนี่ยมูลค่าหลายสิบล้านด้วยกันแล้วก็ คนที่มาดำเนินการในส่วนของการควบคุมระบบเนี่ยจะเป็นเด็กนักเรียนม.3 ม.6 เท่านั้นเลยเพราะฉะนั้น มาดูฝีมือคนไทยที่มีความสามารถงั้นฝากเชิญชวนด้วยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกท่านทราบด้วยครับขอบคุณมากครับ
สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติค่ะ วันที่ 10 สิงหาคม 2567 ที่ชั้น 3 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน ร่วมกับศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหัวหิน จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 ได้รับเกียรติจากนายพลกิจพวงวลัยศิลป์ในอำเภอหัวหิน เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะ และกล่าวถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมเปิดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 มีพระครูโอภาสกาญจนธรรมเจ้าคณะตำบลหัวหินเขต 2 เจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็ก นางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอและรองนายกกิ่งกาชาดหัวหิน นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายวรพจน์ลิมาคม ประธานกตตร.สถานีตำรวจภูธรหัวหิน นายเจนวิทย์ผิศักดิ์สาธารณสุขอำเภอหัวหิน นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษมอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายธีรพลสุขราบผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายตลาดศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ผู้แทนจากชมรมหัวหินวูเมนคลับ และแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนร่วมในพิธีเปิดโครงการ โดยมีดร.ลิสาอึ้งเฮงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมร่วมให้การต้อนรับ แขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมงาน จัดให้มีการแสดงจากเด็กชายกนัททัศน์นิธิกุลและดาวรัตน์ยักษ์น้อยไอติม ในชื่อชุดการแสดงเพลงเรารักแม่ การขับเสภาเทิดพระเกียรติ โดยอาจารย์ณัฐกิจอากนิธาดาเสภาอาเซียน และกิจกรรมการประกวดขับเสภาวันแม่แห่งชาติ โดยมีโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในเขตอำเภอหัวหินจำนวน 12 คนเข้าร่วมการประกวด นอกจากนี้ยังมีการแสดงเดินแบบผ้าไทยคู่แม่ลูก เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ แสดงผลงานเชิงสร้างสรรค์ แสดงความกตัญญูกตเวที รำลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิดและแม่ของแผ่นดิน ปลอมเป็นรถผลไม้ขนแรงงานเถื่อนลงภาคใต้ค่ะ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยยาง พร้อมชุดทหารเฉพาะกิจจงอางศึก ร่วมทำการจับกุมแรงงานต่างด้าว พร้อมผู้นำพารวมจำนวน 27 คน ขณะซุกตัวอยู่ภายในด้านหลังรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีขาวดำ ทะเบียน 5788 นครปฐม ขณะกำลังจะวิ่งผ่านจุดตรวจบริเวณด่านตรวจสถานีตำรวจภูธรห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยรถคันดังกล่าวมีลักษณะคล้ายรถส่งผลไม้ มีการนำผ้าใบลายฟ้าขาวคลุมรอบกระบะอย่างมิดชิด เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ไปไม่รอดถูกตำรวจตาไวจับได้เสียก่อน ร้อยตำรวจตรีนิพนธ์สนธิ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยยาง เล่าเหตุการณ์ระหว่างทำการจับกุมให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันอยู่บริเวณหน้าด่านตรวจ เวลาประมาณ 8 นาฬิกา มีรถกระบะคันดังกล่าวกำลังวิ่งเข้าจุดตรวจฝั่งขาล่องใต้ โดยมีผ้าใบลายฟ้าขาวปิดคลุมกระบะหลังมิดชิด คล้ายรถขนส่งผลไม้นำลงใต้ จึงเรียกตรวจเอกสารรถพร้อมถ่ายรูปรายงานตามปกติ คิดว่าเป็นรถขนส่งผลไม้ทั่วไป เนื่องจากมีการตรวจเป็นประจำอยู่แล้ว แต่สังเกตเห็นว่ารถขนผลไม้คันนี้มีผ้าใบคลุมมิดชิดปกติ จึงเดินไปแบกผ้าใบที่คลุมออกเห็นเป็นขาคน จึงทำการเปิดออกดูพบว่าเป็นแรงงานต่างด้าวหลายคนกำลังนั่งเบียดเสียดอัดกันแน่นเป็นปลากระป๋องอยู่ท้ายกระบะ จึงทำการควบคุมตัวคนขับรถทั้งสองคน พร้อมรถยนต์ Isuzu D-Max สีขาวดำและแรงงานต่างด้าวทั้งหมด 25 คน ส่งสถานีตำรวจภูธรห้วยยาง จากนั้นจึงรายงานให้พันตำรวจเอกวีรพัฒน์เกตสา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรห้วยยางทราบ โดยทราบชื่อภายหลังชื่อนายณัฐพลอายุ 24 ปี เป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี และนายภาคินอายุ 26 ปี เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวอีกจำนวน 25 คน ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติบันทึกการจับกุม หลังตรวจวัดอุณหภูมิก่อนส่งให้ตำรวจตม.ดำเนินการผลักดันออกนอกประเทศ ส่วนผู้นำพาทั้งสองส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายณัฐพลและนายภาคินทั้งสองรับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างผ่านการติดต่อจากกลุ่มรายกลุ่มหนึ่ง ให้ไปรับคนในพื้นที่ตำบลวังมะนาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ให้ไปส่งยังปลายทางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยได้ค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน 14,000 บาท หลังเสร็จงานส่วนแรงงานต่างด้าวทั้ง 25 คน จากการสอบถามผ่านล่ามทราบว่าทั้งหมดมาจากประเทศเมียนมา หวังเข้ามาหางานทำในฝั่งไทย บางรายมีนายจ้างรองรับเป็นจำนวนเงินหลายหมื่นบาท ส่วนบางรายหนีภัยสู้รบความไม่สงบในประเทศ หวังเข้ามาหางานทำก็ต้องจ่ายค่านำพาก่อน เนื่องจากไม่มีตั๋วคุมจากนายจ้างฝั่งไทยรองรับ และบางรายกลัวถูกให้ไปเกณฑ์ทหารจึงยอมเสียเงินหลายหมื่นบาท หวังได้งานทำในประเทศไทย และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์สำหรับวันนี้ดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ